เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าถ่านแต่ละแบบนะครับ คุณภาพของถ่านเนี่ยนะครับออกมาประมาณไหนนะครับอ่าไปดูกันเลยครับนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นถ่านไม้มะขามนะครับ ที่ซื้อมาจากตลาดนะครับสิบห้ากิโลนะครับสองร้อยบาทนะครับนี่ครับ รูปร่างหน้าตาของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ ฟังเสียงแล้วนะครับแกร่งดีอ่านะครับ น่าจะดีนะครับ แน่นอนครับถ่านแบบนี้นะครับ อ่านะครับ แน่นอนครับถ่านแบบนี้ก็ นะครับ เหมาะกับการหุงต้ม นะครับ เหมาะกับการหุงต้ม แต่ก็ยังอันตรายอยู่ดีนะเพราะอะไรครับ เพราะว่าในเนื้อไม้นะครับนี่ครับ อ่านะเพื่อนๆดูนะครับ ในเนื้อไม้เนี่ยนะครับ ดูเหมือนเป็นถ่านแต่จริงๆแล้วนะครับ อันเนี้ย นะครับ ยังมีสารทาอยู่ในเนื้อไม้ เบื้องต้นดมดู อ่านะครับ นี่ครับ เราจะได้กลิ่นสารทา และแน่นอนครับ เราอาจจะพูดด้วยปากไม่ได้นะครับ เราต้องใช้เครื่องมือนะครับ ในการตรวจวัดก็คือเครื่องวัดความต้านทานนะครับ ถ้าเกิดว่าสารทาในเนื้อไม้หรือว่านะครับแป้งน้ำตาลที่อยู่ในเนื้อไม้นะครับ โดนเผาไหม้หมดแล้วนะครับ เขาจะสามารถนะครับมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยวิ่งผ่านได้อ่าครับวิ่งผ่านได้นะครับ ยิ่ง ต่ำมากก็จะยิ่งวิ่งผ่านได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้คือเปิดค่าศูนย์ศูนย์นะครับ